จตุพรดี นี่เราดีที่สุดตอนสี่สิบ
อนาคตของคุณทักษิณในการเมืองไทยเนี่ยคิดว่าจะยังโลดแล่นไหมครับ
ปัญหาก็คือว่าการกลับเข้าประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการดิวล่มกันหลายครั้งไม่ว่าลังกาวี ฮ่องกงก่อนหน้านี้ในรอบ สิบห้า ปีเนี่ย
ครับ
ก็มีการดิวต่างกรรมต่างวาระนับครั้งไม่ถ้วน จนกระทั่งมาลงตัว วันที่ ยี่สิบสอง สิงหา
อืม
ถามว่ากลับมาประเทศไทย ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว พรรคก็แพ้การเลือกตั้ง
ครับ
แต่ได้จัดตั้งรัฐบาลเป็นแกนนำรัฐบาล
อืม
ถามว่าได้มาฟรีๆดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปว่า แลกกับอะไร แล้วระยะเวลาเนี่ยนะครับสิ้นสุดข้อตกลงกันเมื่อไหร่
ประเมินไว้หรือยังครับว่าสิ่งที่เขาแลกคืออะไร
ผมก็เคยเปรียบเปรยว่า มันคนนะครับที่ไป แลกวิญญาณขายวิญญาณกับซาตาน
อืม
ก็ต้องเป็นปีศาจ ผมเองเห็นทางการเมืองและก็ติดตามทางการเมืองมานาน ผมเองก็เห็นว่านะครับเวลาเขาดิวทางการเมืองโดยเฉพาะวิธีการของท่านนายกทักษิณเนี่ย
ครับ
ท่านก็จะดิวนะครับ job by job ตอน by ตอน
อืม
นะครับผมเชื่อในทางการเมืองไม่มีใคร ไว้วางใจกันโดยตลอด และทุกคนก็ต้องรู้ว่าวุฒิสภาเนี่ย สิ้นอายุขัยเดือนพฤษภา
อืม
ที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ
เพราะฉะนั้นการเข้ามาของเศรษฐาทวีสินซึ่งเข้ามาคนเดียวนะ
อืม
นะครับ
ขาลอยไม่ได้มีสสอยู่ในมือ
ถูกต้องนะครับ ซึ่งก็ ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเขาอยู่ในสถานะไหนบทบาทอย่างไร
ครับ
ซึ่งเขาก็เป็นคนขยันแต่เขาก็รู้ว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเหมือนกัน นะครับว่าพรรคเขาก็มีเจ้าของ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าวันนี้ประเทศไทยมันมันแลกกันหลายอย่างนะ
อืม
กระบวนการยุติธรรมนี่ย่อยยับเลย
ครับ
นะครับกรณีของนายกทักษิณแม้กระทั่งเหลือโทษหนึ่งปีเนี่ย
อืม
แต่ว่าระบบคุณธรรมระบบเรื่องจริยธรรม นะครับของกระบวนการยุติธรรมมันถูกทำลาย
ครับ
เพราะเนี่ยนะครับ พระบรมราชโองการเหลือหนึ่งปีเนี่ยด้วยเหตุที่ อดีตนายกทักษิณยอมรับ ผิดถึงการกระทำ นะครับทุกทุกคดีที่คำพิพากษายอมรับผิดถึงการกระทำดังกล่าว สำนึกแล้วถึงการกระทำดังกล่าว จึงเป็นเหตุให้มีพระบรมราชโองการ ตามคำ ถวายแนะนำ
ครับ
ประกอบพระบรมราชวินิจฉัยของรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้จะไปกล่าวอ้าง ว่าคดีนี้เป็นผลพวงจากการยึดอำนาจก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่าท่านยอมยอมรับเองว่ากระทำความผิดจริง
ครับ
และก็สำนึกแล้วนะครับแปลความง่ายๆอย่างนั้นดังนั้นเมื่อสำนึกแล้วเนี่ย การรักษานะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยคนไทยเนี่ยไม่มีใครใจดำหรอก
ครับ
แต่เขาเขาให้เขาได้รู้ว่าป่วยจริง วันนั้นวันที่ยี่สิบสองสิงหาเนี่ยถ้าท่านลงเครื่องเนี่ย นะครับแล้วก็เข็นเตียงพยาบาลมาน้ำเกลือระโยงระยางหมด
คนอาจจะไม่ตั้งคำถามขนาดนี้
คนไม่ตั้งคำถาม
ครับ
นี่ท่านลงด้วยท่วงทำนองที่ปกติ พร้อมมาก
ครับ
นะครับไปศาลฎีกาและไปที่เรือนจำพิเศษ เพียงไม่กี่ชั่วโมงนั้นหลังจากนั้น ทุกคนก็ ก็รู้ว่าท่านป่วยมาเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับอะไรก็ตามคนไทยมันมีความรู้สึกว่า มันใช่ไหมแต่ว่านี่ท่านไม่เข้าคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ตามคำที่เคยพูดว่าจะกลับอย่างเท่ๆและก็คำว่าเท่ๆก็อธิบายความชัดเจน
อืม
คือไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ซึ่งก็เป็นเฉกเช่นนั้นและที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ครับ
ช่องทางที่จะได้กลับบ้านเนี่ย นะครับก่อนหน้านี้มีสองช่องทาง และก็ ไปยังไปไม่ถึงและมีช่องทางที่สาม
อืม
ช่องทางแรกเนี่ย นะครับในแวดวงการเมืองก็เห็นถึงความพยายาม
ครับ
คือพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไป นะครับซึ่งโทษต่ำปีเนี่ย นะจะได้รับอานิสงส์คือปล่อยตัวเลย
ครับ
สองก็คือเรื่องการพักโทษ การพักโทษเนี่ยจะมีหลายคุณสมบัติ
ครับ
และเรียงอำนาจหน้าที่นะครับโดยหลักปกติ นะครับแบบเทพไทยเสนพงศ์ที่เพิ่งออกมาเนี่ย ต้องติดคุกสองในสาม
ครับ
ก็หมายความว่า ยี่สิบสองเมษายน
ครับ
นะครับกรณีหนึ่งในสามนี่ต้องต้องเรียงกันถึงกระทรวง
อืม
นะครับซึ่งเป็นความยุ่งยากและน้อยมาก
ครับ
นะครับที่จะเข้าสู่คุณสมบัติดังกล่าว ซึ่งเส้นเส้นทางนี้เนี่ยนะครับ ก็เห็นว่ายาก
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับพอไม่มีพระราชกฤษฎีกา อภัยโทษทั่วไปตุลาก็แล้ว ธันวาก็แล้วระเบียบเนี่ยนะครับที่เปลี่ยนสถานที่คุมขังอ่ะ
อืม
บ้านก็เป็นเรือนจำได้เนี่ย
ครับ
ลงนาม โดยรักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์
อืม
วันที่หกธันวา
ครับ
หลังจากวันที่ห้าธันวาเพียงแค่วันเดียวจริงอยู่ครับอธิบายว่ากฎหมายมีตั้งแต่ปีหกสิบ
ครับ
กฎกระทรวงมีตั้งแต่ปีหกสิบสาม
อืม
ระเบียบราชทัณฑ์มีปีหกสิบหก
ครับ
ไม่ได้เร่งอะไรแต่ว่ามาลงนามเอาวันที่หกธันวาคมนะ
ครับ
ซึ่งก็เป็น มันเป็นการตอบโจทย์ว่า เมื่อวันที่ห้าไม่มีแล้ว
ครับ
นะครับและที่สำคัญที่สุด ลองไปดูคุณสมบัติเข้ากับนายกทักษิณทุกข้อเพราะปลายเปิด
อืม
แค่คุณสมบัติเป็นนักโทษตามกฎหมายราชทัณฑ์
อนาคตของคุณทักษิณหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นแค่สัญลักษณ์ทางการเมืองที่เพื่อไทยอาจจะใช้พูดถึงใช้หาเสียงหรือมันมีโอกาสที่คุณทักษิณจะกลับมาเป็นผู้เล่น
ความเป็นตัวตนของท่านเนี่ย ท่านเป็นคนแอคทีฟอยู่ตลอดเวลา
จะยอมดูอยู่เฉยๆเหรอถ้ามาอยู่ที่นี่
เอานี่ที่ผมยกตัวอย่างว่าเราต้องก็ต้องดู นะครับอุปนิสัยใจคอ นะครับ แม้กระทั่งนะครับเรื่องราวต่างๆเรียงได้ยินเยอะแยะมากมาย เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า ดิวเรื่องอะไร
อืม
แลกกับเรื่องอะไร
ครับ
ระยะเวลาเท่าไหร่ข้อตกลงอย่างไร มันก็จะเป็นคำตอบ แต่สำหรับเป็นความเป็นตัวตน นะครับท่านหยุดยากอยู่แล้ว
อืม
โดยบุคลิกโดยอุปนิสัย ใจคอของท่าน เพราะว่าคนที่ผ่านมาจะเห็นอะไรที่มันขัดอกขัดใจนี่เป็นธรรมชาตินะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะตัวท่านหรอก ที่ผมพูดผมเข้าใจว่านายกทักษิณรู้ว่าผมหมายถึงอะไร
ถ้าวันนี้ จะฝากอะไรถึงคุณทักษิณสมมติถ้าคุณทักษิณยังยอมฟังคุณจตุพรเนี่ยนะฮะอยากจะพูดอะไรครับ
คือผมกับท่านนายกทักษิณ คือท่านอาจจะโกรธผมบ้างแต่ท่านก็ต้องรู้ว่า ทั้งหมดนั้นเกิดมาจากตัวท่านเอง ผมเนี่ยเอาชีวิตเข้าแลก เข้าคุกออกคุกมาห้าครั้งเหลือคดีที่ตัดสินไปแล้วในศาลชั้นต้นอีกหนึ่งคดีที่เหลือก็ยาวเป็นหางว่าว จะต้องกลับเข้าคุกอีกวันไหนก็ไม่รู้ นายกทักษิณท่านต้องรู้จักผมดี เพราะฉะนั้นคนที่ไปร่วมเป็นร่วมตาย เขามีหลักเขามีจุดยืน ผมอาจจะแตกต่างไปจากลูกน้องท่านที่เป็นนักเลือกตั้ง หรือบุคคลอื่นๆที่ที่ต้องสอบลอกับท่าน แต่ว่าผมเองก็เห็นว่า อะไรที่มันไม่ถูกเนี่ย มันก็คือไม่ถูก เพราะตลอดระยะเวลาที่ผมออกมาฟาดฟันกับท่านเนี่ย ถ้าผมพูดผิดบัดนี้ผมถูกรุมถลกหนังแดงเถือกแล้วนะ
อืม
ถ้าผมมีพฤติกรรม ที่จะถูกกล่าวหาได้เพราะอยู่กันมายี่สิบเก้าปี ถ้ามันมีเรื่องสารเลวเนี่ย นะครับป่านนี้ก็คงเรียงหน้ากันใส่กันเป็นตับอยู่แล้ว นะครับเพราะ ผมกระแทกทุกวัน เพียงแต่ว่า ผมอยากจะฝากสุดท้ายว่าชีวิตเราเนี่ยอยู่ในช่วงปลายๆกันทั้งนั้นนะ
อืม
ควรจะให้กับบ้านเมืองซะบ้าง สิ่งที่สำคัญของมนุษย์ มันไม่ยิ่งใหญ่กว่าคำว่าสัจจะนะครับคำว่าเรื่องชาติบ้านเมือง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตัวเองเนี่ย นะครับได้รับโอกาสจากแผ่นดินถึงขนาดนี้ ก็ควรที่จะชดเชย ให้กับแผ่นดินซะบ้าง นะครับเพราะฉะนั้น ความร่ำรวยของมนุษย์มันก็เอาไปไม่ได้ นะครับอายุขัยของมนุษย์ก็มีอยู่เท่านั้น ผมวาดหวังว่าการเข้ามาประเทศไทยรอบนี้ของท่านเนี่ย ท่านจะได้ไม่ต้องออกไปอีก ดวงตาจะได้เห็นธรรม ความโกรธระหว่างผมกับท่านเนี่ย นะครับผมไม่มีเรื่องส่วนตัวนะ
อืม
ผมวางไปนานแล้ว ท่านก็มีสิทธิ์โกรธผมอยู่ นะครับแต่ว่าท่านต้องรู้ว่าตัวท่านคือสาเหตุสำคัญ สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือว่า นะครับท่านต้องรู้ผลลัพธ์ อย่างที่ท่านเคยเจอว่าทำอะไร ได้รับผลลัพธ์อะไรนะครับ เพราะมิฉะนั้นนะครับ ท่านก็ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินนี้
ถ้าคุณทักษิณยอมรับถึงสิ่งที่คุณจตุพรพูดเนี่ยเจอหน้ากันยกมือไหว้และให้อภัยเขาได้ไหม
ผมผมเป็นคนที่ให้เกียรติตลอดนะ ตั้งแต่มีเรื่องมาผมก็เรียกนายกทักษิณตลอด ไม่เคยมีสรรพนามอื่น นะครับหลายคนอาจจะ ตั้งคำถามผมบอกคนเรามันอยู่มายี่สิบเก้าปี ทั้งหมดไม่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ความรู้สึกส่วนตัวการนับถือส่วนตัวนี่เป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องการทำหน้าที่นะครับของความเป็นมนุษย์มันต่างกัน